โอเคครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กันในเกม Solo Leveling ARISE วันนี้ ผมก็เป็น หน้าใหม่ที่ ไม่รู้อะไรเลย ก็ เล่นเนื้อเรื่องจนเรื่อยๆมาถึงจนเลเวลสิบห้าเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครมันจะอ่อนๆผมก็เลยเนี่ยจะมาสุ่มให้ดูกัน ซึ่ง เห็นเขาบอกว่า อาวุธมันจะดูดีกว่าพวกตัวละครนะแบบแต่ผมจะสุ่มตัวละครไง เพราะผมไม่ได้เล่นแบบจริงจังเท่าไหร่เอาแบบเล่นมันเอามันอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆก็ อย่างที่เห็น ตู้นี้มันก็มีอาวุธเหมือนกันซึ่ง เขาบอกว่าอาวุธนี้น่าดีสุดมั้งไอ้ดาบดอกเหมยเนี่ย ไม่ได้ดีสุดดิเขาเรียกว่าน่าใช้สุด ใช่หรือเปล่าเออเอาเป็นว่าสุ่มเลยแล้วกันมา เออส่วนตู้ที่ผมจะสุ่มก็ ผมอยากได้ตัวเนี้ยมันดูเท่อะ ตู้นี้ไม่มีตัวเนี้ย ชื่ออะไรชอยจงอินอะ ไม่พูดทำนำเพลง พัน โอเคเราเสียพันห้าร้อย เพชรเรียบร้อยมา อันนี้มีอันนี้เกลือป่ะเนี่ย มีสีทองป่ะเนี่ย ดูแอนิเมชันเป็นไม่เป็นด้วยเพิ่งสุ่มโอ้โห โอ้โห โอ้มา รู้เรื่องครับ ถ้าสุ่มอีกก็ต้องใช้ สองพันห้าร้อย โอ้โห ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ เดี๋ยวสุ่มอันนี้สักสี่รอบแล้วกันเผื่อได้เอซ่า เอามาเล่นก่อน แอนิเมชันมันดูคล้ายๆกันหมดเลยครับผมแยกไม่ออกอุ๊ ว้าว ไม่มีมีทองอันนึง มาดูมาดู ดาบเหรอ
All my training's about to pay off.
ผู้หญิง
Probably.
ผมสั้นมาเนี่ย
I'll use all my strength!
อุ้ย ตัวนี้ก็เห็นผมเห็นเขาบอกว่ามันโหดนี่ สุ่มได้ไงวะ แป๊บนึงนะ หลุดเลทของหลุดเลท ไม่เชื่อดูเนี่ย rate up ลิฟผมเนี่ยเอาตั้งนี้ได้นี้เฉย โอเคดีดีดีมามาต่อเลย ดวงมาเฉย เหมือนเดิมเลยอะ ไม่เห็นในการเปลี่ยนแปลงของแอนิเมชัน อันนี้เกลือ skip ไปครับ ธนู ได้ธนูมา เดี๋ยวต้องไปดูว่าใส่ตัวละครกับอะไรดี เออนี่คืออะไรอะสีฟ้าสีแดง ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยเกมนี้ สุ่มต่อครับ ไม่สน อันนี้เกลือวะ มีแค่สองจุดเอง โอเค อันนี้เห็นความต่างของแอนิเมชันละ อันนี้เราเหลือแปดใบ ซื้อไป ห้าร้อย มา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 เถอะ แต่ได้ตัวเดียวก็น่าจะคุ้มแล้วนะระยะ หนึ่ง สอง สาม นี่ อันนี้น่าจะมีลุ้นอยู่ โอ้โห โอ้โหอันเดิมเลย โอเค ผมมาส่งอันนี้ดีกว่ามา เฮ้ยแต่ การันตีอ่ะ ควรเก็บไหมเนี่ย มอเดนแต่มันเหลือร้อยกว่าวันไม่เป็นไรหรอก อันนี้เหลือ เหลือหนึ่งเดือน สุ่มนี่ก่อนดีกว่า มา ไป มาแล้ว หนึ่ง สอง เอื้อ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องดู เกลือแน่นอน เอ่อ สรุปก็คือของผมหมดแล้ว ตอนนี้ เรามาดู ในตัว ตัวฮันเตอร์นี่ปะ โอเค นี่ไงได้ตัวนี้มา โว้ ชุดค่อนข้างสวีทสวือเหลือเกิน สายออกแนวจีนๆนิดนึง ใช้หมัดมั้ง เป็นแทงนะครับ จากที่ดู ไอ้โลด ไหนอะ ตรงไหนวะ เนี่ย เป็นแทง แอสวานนี่น่าจะต้องสุ่มให้ได้หลายๆตัว ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนอาวุธที่ผมได้ก็ เอส อาร์ น่าจะดีสุดละ เนี่ยได้ประมาณนี้เลย ก็ไม่รู้ว่ามันต้องใส่กับตัวอะไร เดี๋ยว ค่อยๆ รีดโค้ดเอา <laughs> เออ จะใส่มั่วๆไป ใส่ตัวที่เหมาะๆ ไม่รู้อ่ะ เออ โอเค แล้ววันนี้ก็ น่าจะมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้าผมไปฟาร์มมา เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูต่อ โอเคครับ บ๊ายบายครับ